สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวแปรงล้างขวดนะคะ ในราคาหลักสิบบาท ใครที่มีขวดน้ำเก็บความเย็นประมาณนี้นะคะกำลังตามหาวิธีล้างเนาะเพราะว่าขวดตัวนี้ล้างยากเราว่าแนะนำแปรงล้างขวดตัวนี้นะคะแปรงล้างขวดตัวนี้สามารถปรับระดับได้ฟองน้ำนุ่มแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ปรับได้ถึง3ระดับเลยนะทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีล้างกันเนาะ เขามีแปรงสั้นด้วยนะ เดี๋ยวมารีวิวทีหลัง อันนี้วิธีล้างก็คือนี่เปิดน้ำเข้าไปในขวดได้เลยค่ะ แล้วก็นำแปรงจุ่ม หมุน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 ขวดยังไงก็ได้ล้างยังไงก็ได้ให้มันสะอาดนี่แบบนี้เลยใช้งานง่ายนะทุกคน ไปตามราคาหลักสิบบาทเท่านั้น มีฟองน้ำก็นุ่มนี่โชว์การปรับระดับไป1ครั้ง นะคะมันก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็หมุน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 จนกว่า ตัวขวดจะสะอาดนะทุกคนแล้วก็ปรับระดับเป็นเดิมวิธีทำความสะอาดก็ง่ายนะคะล้างแบบนี้เลย บีบน้ำออกแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็สามารถนำไปตากได้เลยนะคะใครที่ตามหาอยู่ที่ ตะกร้าสินค้าได้เลยจ้า